งานนี้เรียกได้ว่าความสวยออร่ากระจายเลยล่ะค่ะสำหรับสาวขวัญอุษามณีไวยทยานนท์นางเอกสาวที่จัดเต็มชุดไทยเพื่อมารำถวายครูบาอาจารย์หนังหน้าครูทั้ง 108 หน้าณเรือนไทยหน้าครูลาดปะเขาที่ดูแลโดยจิวจักรพงศ์ซึ่งงานนี้ทางด้านบุ๊กปริญญาผู้บริหารบริษัทจันทารา 168 จำกัดได้เคยขอบารมีครูทั้ง 108 หน้าไว้หากได้โปรเจกต์สร้างภาพยนตร์จะนำวงดนตรีไทยและนางรำมารำถวายพร้อมให้ของคาวหวานซึ่งตอนนี้ได้ทำสำเร็จแล้วโดยเตรียมเปิดกล้องภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงหนังหน้าครูในเรื่องมูลูหน้าครูซึ่งสาวขวัญอุษามณีได้รับบทนางเอกในเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ
ก็คือเราเป็นนักแสดงอะนะคะแล้วก็ขวัญว่าอันนี้คือขวัญตื้นตันมากที่ขวัญได้มีโอกาสครั้งแรกในชีวิตได้มารำถวายให้กับหนังหน้าครูทั้ง108
108
องค์108หน้าค่ะแล้วก็พี่บุ๊กก็ได้มาแก้บนแล้วก็ขวัญก็ได้มีมาเป็นส่วนร่วมของพี่บุ๊กด้วยเพราะว่าพี่บุ๊กก็ได้ขอว่าจะได้ทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็เพิ่งสำเร็จเนาะรู้เรื่องณปัจจุบันวันนี้ค่ะรู้สึกอบอุ่นค่ะคือตอนแรกที่ขวัญได้ฟังขวัญก็ไม่กล้าเพราะว่าโดยส่วนตัวเรากลัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราภาพที่เราคิดกับสิ่งที่เราเห็นไม่เหมือนกันแล้วก็ได้มารับฟังจากที่พี่บุ๊กบอกคุณแม่แล้วก็มาดูประวัติศาสตร์คือหนังหน้าครูเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยา
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นครูที่มีตัวตนจริงๆสอนคนจริงๆแล้วการที่ ครู108องค์เนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะนักแสดงนะคะคือมีทุกศาสตร์มีทุกแขนงใช่ขวัญเองก็เป็นนักแสดงแล้วก็ เราเป็นลูกศิษย์เราต้องมีครูอะค่ะณวันนี้ขวัญก็ถือว่าเราได้ก้าวมาทำอีกจุดหนึ่งของการที่ได้สำเร็จลุล่วงของการเป็นนักแสดงด้วยค่ะคือเรื่องอื่นๆขออุบไว้ก่อนนะแต่ว่าคือหนังหน้าครูเนี่ยเป็น หนังที่ร่วมกันระหว่างไทยและก็จีนค่ะ โดยที่พี่บุ๊กเป็นคนที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นมาค่ะ
ก็ ขอครูไว้2ปีที่แล้วว่าถ้าเกิด ได้ทำหนังเนี่ยคือความตั้งใจเนี่ยคืออยากทำให้คนรู้จักครูนะครับเพราะว่าได้มา คุณจิวจักรพงศ์เนี่ยที่ดูแลครูทั้งหมดเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรามารู้จักครูแล้วเราก็รู้สึกว่า ปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกศรัทธาก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำภาพยนตร์เพื่ออยากให้คนรู้จักครู อยากเอา ประวัติส่วนหนึ่งของครูเนี่ยเข้ามาอยู่ในภาพยนตร์ เพื่อที่เวลามันออกไปกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยคนจะได้รู้จักครูแล้วก็มาเคารพและกราบครูมากยิ่งขึ้น ก็ขอเวลา2 ปีผ่านอุปสรรคเยอะมาก ทั้ง ทีมงานทั้งอะไรก็แล้วแต่จนมาถึงวันนี้แม้กระทั่งขวัญเนี่ยบุ๊กก็เชื่อว่าครูเป็นคนเลือกเอง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีเรื่องบังเอิญ การที่กว่าจะมาเป็นน้องขวัญได้เนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ เราก็พยายามหาว่าเอ๊ะนางเอกคนไหนจะเหมาะสม แต่มันก็มีสิ่งโดนจิตโดนใจแล้วก็มีหลายเรื่องที่ทำให้ต้องเลือกน้องขวัญตรงนี้ฮะ คือจริงๆหนังเรื่องนี้ เราจะนำไปขายต่างประเทศด้วยนะครับ เราก็เลยอยาก มีทุนต่างชาติมีอะไร แล้วเรื่องนี้ก็มีนักแสดงจีนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ มารับเชิญมาหลายๆอย่าง ก็มันจะได้ไปขายต่างประเทศได้ง่ายๆขึ้น แล้วดาราที่มาร่วมกับดาราชื่อดังของจีนอะไร
หนู ไม่ทราบเลยค่ะ ครั้งแรกที่หนูรับทราบเรื่องของครูก็คือจากพี่บุ๊กแล้วก็จากคุณแม่ แล้วก็ขวัญก็ได้รับเรื่องราวแล้วก็เรื่องราวของคุณครูเนี่ยจนเราศรัทธาก่อนที่เราจะมารำไม่ใช่ว่าแบบทุกคนไม่เคยเห็นขวัญรำ แบบนี้มาขวัญอยู่ในวงการมา35ปีขวัญไม่เคยรับงานรำแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกที่ใจขวัญรักและศรัทธาแล้วก็คิดว่าทำเพื่อเคารพและบูชาคุณครูจริงๆค่ะ เตรียมตัวเป็นพิเศษยังไงขออุบไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องบทนะคะแล้วก็คือขวัญเชื่อว่าแฟนคลับแฟนละครของขวัญที่อยู่ร่วมกับขวัญมา35ปี36ปีจะไม่เห็นขวัญณบทบาทในการแสดงแบบนี้มาก่อนค่ะขวัญว่ามีค่ะแต่ว่าบางอย่างอาจจะพูดไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพอเรารับฟังเรื่องราวของครูเนี่ยคือ เราก็จะมีพ่อแก่ใช่ไหมคะอีกศาสตร์หนึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นครูอยู่นอกวัง
ใช่
อันนี้ขวัญก็ได้รับฟังจากพี่จิวที่สอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาเราก็จะทราบว่า ครูอาจารย์ของเราก็จะมีหลากหลายแขนงมันก็เป็นสิ่งที่ ขวัญฟังแล้วขวัญเลื่อมใสขวัญศรัทธาแล้วขวัญก็คิดว่าขวัญอยากจะทำค่ะที่หนูรับซ้อมรำแค่วันเดียวนะ
อืม
ใช่แล้วก็ เมื่อกี้ตอนแต่งตัวก็จะมีครูตีอะค่ะก็ไปสอนขวัญที่ห้องเพื่อทวนอีกทีนึงแล้วขวัญก็ คิดว่างานเนี้ยคือเราไม่ได้รำให้ใครขวัญรำให้คุณครู ถ้าเกิดว่ารำผิดรำถูกยังไงเราก็ขอให้ครูดลใจแล้วขวัญก็เรารำให้ดีที่สุดในสำหรับตัวเราอะค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเอาแบบ กระเป๋าแบรนด์เนมมาให้คุณครูมันก็ไม่น่าจะใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมเราก็ต้องใช้การรำที่ศาสตร์นี้ที่คุณครูท่าน108องค์ชอบอะค่ะ
อืมเตรียมตัวกับการเป็นนางเอกอีกโกอินเตอร์ยังไงบ้างคะเพราะว่าหนังจะต้องแบบอ่ะเป็นระดับนั้นแล้ว
<laughs>
ขวัญพยายามจะทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็เป็นทั้งนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นใน part ที่เมื่อก่อนเราเป็นเด็กยังไงทุกวันนี้เราอายุ35เรา ก็ยังเป็นเด็กสำหรับพี่บุ๊กแล้วก็เป็นเด็กสำหรับทุกคนเหมือนเดิมหน้าที่เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดส่วนเรื่อง part อื่นขวัญไม่ก้าวก่าย
อ่า
ก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แต่ละท่านทำ
เออ
เออ
ก็ขอให้รักและเอ็นดูขวัญแล้วกันค่ะ
เออ อ้อนเลยใช่ไหม
พี่บุ๊คฟังหนังนิดนึงได้ไหมคะ
หวายนี่
เออหนึ่งคำแล้วนะ
ฟังหนังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับก็อยากฝากหนังเรื่องมูลูหน้าครูนะครับซึ่งก็ดีใจที่ได้ร่วมงานน้องขวัญเพราะว่ารู้จักน้องขวัญตั้งแต่เขาตัวเล็กๆอ่ะเข้าวงการแบบเดินกับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้ววันนี้พอได้ร่วมงานกับน้องเรารู้สึกน้องตั้งใจ วันที่พาน้องมากราบครูเนี่ยเขาอยู่นานมากจนเราแบบเมื่อไหร่น้องจะกลับอ่ะคือเราอยากกลับบ้านแล้วอ่ะคือ น้องกับแม่ที่โดนล้วงไหเดินอะไรกันทั้งวันแบบนานมากแล้วก็เราก็มีเวลาซ้อมให้น้องแค่วันเดียวแล้วน้องก็มาต่อท่าเมื่อกี้ก็คือเราเห็นความตั้งใจของน้องแล้วว่า เรารู้สึกดีใจนะว่า ความตั้งใจของน้องกับหนังของเราเนี่ยมันน่าจะไปได้ดีในทิศทางที่ดีก็อยากฝากแฟนๆภาพยนตร์นะครับฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครูแล้วก็ฝากพวกเราด้วยครับปลายปีนี้ครับ
ก็คือจะเริ่มโปรเจกต์หรือว่าได้ชม
ใช่ครับก็เริ่มใช่ครับเริ่มเลยครับ เราเตรียมงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วฮะ
เริ่ม
คือตอนนี้คือหลังจากนี้คือเริ่มถ่ายทำได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
คือบทเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้ชมกัน
ครับเหลือนิดหน่อย
จะได้ชมในภายในปีนี้ไหมคะหรือว่า
คือเดี๋ยวนะที่พี่บุ๊คใส่แว่นนี่คือไม่ใช่เท่นะคือร้องไห้ ตาบวม
เมื่อกี้ตอนที่ขวัญนั่งอย่างงี้เขาเดินมาจับมือสำเร็จแล้วนะดีใจไหมพี่ไอเราก็อึ้งแล้วก็จะตอบไงน้องก็แบบปลอบขอบคุณน้องมากขอบคุณมากที่รู้ว่า 2-3 วันนี้พี่ไม่ได้นอนเลย
อืม
นะเพราะว่าเราก็เตรียมงานเตรียมตัวก็อยากให้ออกมาสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยในฐานะที่เราเองก็เป็น PR ก็พึ่งพี่ๆมาตลอดก็อีกหนึ่งบทบาทแต่งาน PR ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ทิ้งนะครับแต่ก็
รับไหมรับไหมรับพี่อาร์ไหม
รับเหมือนเดิมครับ <laughs> เพียงแต่ว่านี้เป็นอีก part หนึ่งที่เราทำถวายครูนะครับ
อ่า
ก็อยากให้มันสำเร็จก็ฝาก ทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยแล้วกันครับ
อ่า